อืมกัดนะครับ โอ้ย มีไซส์แล้วโอ้มันลากออกเลยนะครับ อืมนี่ครับอยู่แล้ว กัดแล้ว กัดแล้วก็วัดเลยนี่ไงผมบอกแล้ว อืมกัดอีกแล้วครับ สี่ไม้สี่ตัวแล้วนะกัด แต่มันวัดไม่อยู่ครับโอ้โหคลื่นไปอย่างใหญ่นะ นี่ไงโอ้โห ปุ๊บเลยโอ้ย ระยะไกลซะด้วย มีไซส์หรือเปล่าครับ โอ้มีไซส์แน่นอนครับแต่ว่า
ฉัน ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อยไหล ไปตามแต่ใจ ไม่ซ้ำเส้นทางของใคร อย่างฉันหัวใจ ต้องเง ไม่เหมือนกับใครเท่าไร ปล่อย
สวัสดียามเช้าครับนะนะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ วันเสาร์ที่สี่ วันนี้ผมพกเซตอุปกรณ์เบาๆมานะครับเป็น steez sv ตัวเก่านะครับแล้วก็ spool Amo ครับ สาย pe สอง ygk สายหน้ายี่สิบปอนด์นะครับ เป็น fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้อยากได้ความพลิ้วนะครับ หมายนี้นี่ไม่ค่อยโดนตัวนะครับ ว่าจะไปหมายเดิมก็เบื่อแล้วนะครับ อยากลองดูหมายใหม่ๆบ้าง <coughs> จะเล่นสูตรเดิมนะครับวันนี้ เล่น J-Rig สูตรเดิมนะครับลองดู ที่เราก็จะเดินเป็น Texas rig เลยนะครับ แต่วันก่อนนี่ J-Rig มันกัดดีนะครับเลย จะลองดูหมายหมายนี้นะครับว่า มันจะใช้ได้ผลอยู่หรือเปล่านะครับ เหยื่อค่อนข้างพุ่งมากเลยนะครับ เซตนี้ แต่คันใช้เป็นทาทูล่าเหมือนเดิมครับแปดขีดยี่สิบ เพราะว่าอุปสรรคข้างๆนี้ค่อนข้าง ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับบางทีตอมันเยอะนะครับ ต้องงัดหน่อย เซนคันเหมือนจะแข็งนะครับแต่เซนเนี่ยใช้ได้เลยนะครับทาทูล่าแปดยี่สิบเนี่ย ปลากัดนี่รู้เรื่องนะครับ ของเส้นนี้เป็นเป้าหลักของเราเลยนะครับวันนี้ นี่ แต่สูงไม้มีคลื่นนะครับ ประเด็นคือจะตีเข้าไปยังไงครับ อืมกัดนะครับ โอ้ย มีไซส์แล้วโอ้มันลากออกเลยนะครับ อุ้ย เบ็ดไม่โอ้ คิดว่าอยู่แล้วนะครับพี่เบ็ดไม่เปิดนะครับ โอ้เสียดายวัดเบาไปนะครับ สายหน้าผมเล็กด้วยผม เสียวไม่รู้นะ โอ้โหมันตามมากัดเลยนะครับมีแค่ลากเฉยๆนะครับ โอ้ยเสียดายครับเสียดายมันมีน้ำกระเพื่อมอยู่ เบียดตลิ่งไปอีกครับ อืมนี่ครับอยู่แล้ว กัดแล้ว กัดแล้วก็วัดเลยนี่ไงผมบอกแล้วมันต้องมีตัว จ้า ตัวเล็กหน่อยนะครับ นี่ เบ็ดตัวใหม่โคม่าเพิ่มแรงวัดอีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ ยี่สิบปอนด์ฟูโร ก็ถือว่าเหนียวนะครับ วัดเลยไม่ต้องห่วง สวยงามครับผมตัวนี้ กับซิลพริ้ว ตะกั่วเจริกครับ โอเค น่าโดนมากนะครับ นั่นไง อยู่ซะด้วย ตัวเล็กนะครับ โอ้ย ถือว่ากัดไว้ครับ แต่ยังไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ไอ เอส โอ โอเค ไป โตมาก่อน โอเคถือว่ามาสองตัวแล้วนะวันนี้โอเคเดี๋ยวหาเหยื่อก่อนครับ มาสองครับเมื่อกี้ กัดอีกตัวหนึ่งนะกดถ่ายไม่ติดนะ แบตเตอรี่น่าจะหมดแล้ว เปลี่ยนก้อนใหม่แล้ว ฉันต้อง power bank power bank ต้องเข้าแล้วโอ้ ใจหมดมายิงนกนะครับ อืมกัดแล้วนะครับ โอ้ คลื่นใหญ่แล้วโอ้โหตัวเล็กนะครับ ไม่ป๊อกเยอะจริงครับ บ่อนี้นะครับ เขาห้ามแล้ววันนี้ อืมกัดอีกแล้วครับ สี่ไม้สี่ตัวแล้วนะกัด แต่มันวัดไม่อยู่ครับโอ้โหคลื่นไปอย่างใหญ่แล้ว โอ้ย ซัดหางผมไปนะครับ อืมมันลากหางแล้วเมื่อกี้ อืมรึบครับเรียบร้อยไม้เดียว รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องกระเบื้องแตกอืม ต้องเช็คซะหน่อยแล้วนะ น่าจะไม่มีตัวกัดแล้วนะดูไปแล้ว กัดหลายทีแล้วเกินนะตรงนี้ หกเจ็ดทีแล้วนะมั้ง น่ะเอาอีกแล้ว วิ่งด้วยเอาละดอกนี่แหละ บอกมาไม่พลาดแน่ตัวนี้ ทะลุข้างเลยนะครับ โอเคปลาเค็มได้ครับตัวนี้จัดไปมาวันนั้นไม่เจอร่องนี้วะ ไม่ลองก็ไม่ได้นะครับร่องนี้ สวยขนาดนี้เนี่ย ต้องมีตัวงับบ้างแหละ แต่เราจะผ่านอุปสรรคกิ่งไม้นี้ไปได้ไงครับ สวยงาม มาอีกตัวหนึ่งแล้ว เบ็ดค่ายนี้นี่คมมากเลยนะครับ แนะนำครับ น่าสนมากนะครับ แต่หญ้ารกไปหน่อยนะครับ อย่าน่าจะไม่มีตัวนะดูแล้ว นั่นไง มีนี่หว่า มีนี่หว่ามีนี่หว่า โอเค จับทอดให้หมดนะครับ ทีแรกก็ว่าตัวเล็กจะปล่อยนะแต่ว่าคิดไปคิดมานะครับ น้ำมันลิตรละ สี่สิบ กว่าบาท มันอาจจะเป็น ช่วยลดค่ากับข้าวไปได้ สักมื้อหนึ่งสองสองมื้อก็ยังดีนะครับ มีอยู่ฝั่งนู้นที่มันแคบๆครับ ปลามันชอบอยู่ที่แคบก็ไม่รู้นะครับ แถวนี้น่ากัดมากนะครับ มี หญ้าคลุมข้างๆนี่ น่าโดนจริงครับ อุ้ย โอ้ย มาตอนไหนวะ อืมบึบแล้วครับ บึบนะครับบึบนะครับ สวยงามครับไกลหน่อย ก่อนกลับก็แวะตรงนี้สักหน่อยนะครับ เคยโดนไซโลอยู่ครั้งหนึ่ง นี่ไงโอ้โห ปุ๊บเลยโอ้ย ระยะไกลซะด้วย มีไซส์หรือเปล่าครับ โอ้มีไซส์แน่นอนครับแต่ว่า มีทั้งหญ้ามีทั้งอะไรเลยนะครับโอ้โห โอ้โหก็หวังแค่อย่าหลุดนะครับ โอ้ ซ่าโอ้โห อืมโอ้ใหญ่แต่หัวนะครับ ตัวนี้ โอ้โห เป็นปลาดาบนะครับ บุ๊บเลยนะครับโอ้โห ผมจะปล่อยไปแล้วกันนะครับเนื้อ กระติดเดียวนะ ปล่อยไปนะครับ ไป โอเคครับถือว่าไม่พลาดนะหมายนี้ ฮุบสองสามรอบนะครับตอนนี้ ไหนวะ แน่จริงก็กัดดูครับ อืมนี่ไง โอ้แน่จริงก็กัดดู อยู่ไหมนะ ติดป่านะครับ โอ้โหติดอะไรไหมนะ อืมเปอร์เซ็นต์ขาดสูงเลยนะครับโอ้ยหลุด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 โอเค <laughs> ปิดท้ายนะครับกัด เห็นกัดลูกปลากุ๊บกับกุ๊บกับ ไป แดดเดียวครับหกตัวครับอันนี้สวยงาม โอเคครับกลับแล้วครับสวัสดีครับ